เมื่อวานนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจตรีอนุชารมยนันท์นะครับท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยนะฮะมีการประชุมผ่านทางระบบ video conference นะฮะ ไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1-9 ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็เป็นการประชุมรวมทั้งหมดนะครับโดยมีพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นประธานในการประชุมนะครับเนื้อหาหลักๆก็คือให้ ตำรวจเนี่ยนะครับดูแลพื้นที่ทุกพื้นที่ให้อยู่ในความสงบนะครับการชุมนุมต่างๆต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะฮะ พูดถึงเรื่องการกำชับคดีความต่างๆด้วยนะฮะโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดต่อสถาบันที่เป็นคดีแล้วให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเข้มงวดและจริงจังถ้ามีการออกหมายจับให้เร่งรัดการจับกลุ่มนะครับถ้ายังไม่มีการออกหมายจับก็ให้รีบดำเนินการโดยเร็วนะครับ นี่นะฮะ เรื่องการจับกลุ่มคนที่หมิ่นสถาบันเนี่ย สมัยคุณอดุลแสงสิงแก้วเป็นผบ.ตร.เนี่ย
ครับ
แม้จะมีหมายจับออกมา
อืม
ชัดเจนนะฮะ
อืม
รู้ชื่อเสียงเรียงนามชัดเจน แต่จับไม่ได้
อืม
เห็นชัดๆเนี่ยนะฮะกรณีของโกติหมายจับเนี่ยออก 11 เมษายนก่อนสงกรานต์วันหนึ่งนะฮะ
อืม
ของตั้งอาชีวะเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ
อืม
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วสองคนนี้ตัวแสบเลยจับไม่ได้
ใช่
นะ